เคยได้ยินนะ เขาบอกว่าอยากไป นั่ง โง่ๆอยู่ริมทะเล เขาพูดกันนะ วันนี้หลวงพี่ก็มานั่งนะ แต่ว่ามานั่งฉลาดอยู่ริมน้ำนะ <laughs> เอ่อ เราคงไม่ ไม่ต้องนั่งแบบนั้นก็ได้เนาะ ของเราเอาแบบว่านั่งแบบนี้ดีกว่านะ นั่งสั่งสมบุญกุศล แต่ความหมายจริงๆเขาก็คือแบบว่านั่งแบบไม่คิดอะไรอะเนาะ ประมาณนั้นนะ แต่หลวงพี่ว่าเรามานั่งแบบให้เกิดดวงปัญญาดีกว่านะ ก็คือนั่งหลับตาทำสมาธิ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวัน สมาธิโลก วันที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกด้วยการหลับตา นะ หลับตาหยุดใจ พอหลับตาแล้วเรื่องราวต่างๆที่เราไขว่คว้า ที่เผลอจะไปเบียดเบียนผู้อื่นได้เนี่ย ก็จะสงบลง เมื่อใจสงบลง โอกาสที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่นก็จะไม่มีนะ แต่ที่ความต้องการ ความอยาก ความปรารถนาที่จะเบียดเบียนผู้อื่นนะ ก็เกิดจากใจของเรานั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก เมื่อใจของเรานั้นเนี่ยมีความไม่พอ อยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร ปัจจัยสี่ที่มากเกินตัว แล้วไม่สามารถแสวงหามาได้ในระยะเวลาที่สั้นเนี่ยก็จะอาศัยด้วยวิธีการต่างๆที่ผิดศีลธรรมได้ แต่พอเราทำใจให้หยุดนิ่งเนี่ย ทำใจให้สงบ เมื่อใจหยุดนิ่งใจสงบแล้ว ความอยากในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะค่อยๆบรรเทา จนกระทั่งเนี่ยลดลงไป อยู่ในระดับแค่ ถ้ามีก็อยู่ระดับแค่ความคิด แต่ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเรามานั่งหลับตาดีกว่า แล้วหลับตาเนี่ยนั่งแล้วเกิดดวงปัญญา เกิดดวงปัญญาที่สว่างไสว สามารถที่จะมองเห็นลู่ทาง ว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมเป็นอย่างไรนะ ค่อยๆทำนะ ค่อยๆหาลู่ทางแนวทางด้วยสติด้วยปัญญาที่บังเกิดขึ้น